สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ จากคู่รักเลื่อนสู่คู่ชีวิต คนบันเทิงแห่ยินดีสนั่น โตไบรท์ควงแขนแต่งงานสุดเรียบง่าย คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อคริสต์มาสอีฟวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร และผู้ประกาศข่าวสาวสวยไบรท์พิชยธรรมจันทร์พุทธหลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่า เก้า ปี ท่ามกลางเสียงชื่นชมยินดีกันอย่างล้นหลาม และล่าสุดเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ายินดี เมื่อทั้งคู่อย่างโตและไบรท์ได้เผยภาพในชุดแต่งงานพร้อมแคปชั่นประกาศข่าวดีว่าโต ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า สองพันยี่สิบสอง Together Always Hashtag Better Together บี ที Bright ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า สองพันยี่สิบสอง From now on and forever Hashtag Better Together บี ที โดยในวันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกห้า ได้มีรายงานข่าวว่า โตไบรท์ได้จัดงานวิวาห์กันอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น ซึ่งทั้งคู่นั้นได้จัดขึ้นภายในโดยเฉพาะญาติและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่โบสถ์อันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองกรุงในช่วงเย็นของวันนี้ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ